้านในจะมีทั้งหมด3ชั้นเลยนะครับมีชั้นชั้นยางด้านในทนแก๊สนะครับสีดำแล้วก็มีใยแก้วทาติดนะครับเพื่อทนแรงดันนะข้างนอกก็ทนน้ำมันนะฮะสายนี้คำตั้งหลักไว้แทนงานเดือนครับสวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มาทดสอบก่อนส่ง เป็นเตาขนมครบรุ่นสแตนเลสสี่หัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่อยู่สีสเกตนะครับก็ได้สั่งเข้ามานะครับก็รุ่นนี้ประกอบด้วยนะครับสายหัวปรับเข้าถังแก๊สนะครับพร้อมสาย2เมตรนะครับแล้วก็เดินสายแก๊สทนแก๊สทนน้ามันนะครับเป็นสายยางนะเป็นสายยางทนแก๊สทนน้ามันอันนี้ครับข้างนอกทนน้ํามันข้างในทนเอ่อทนแก๊สนะครับทนทนการกัดกัดของแก๊สนะครับเนี่ยฮะ ด้านในจะมีทั้งหมด3ชั้นเลยนะครับมีชั้นชายชั้นยางด้านในทนแก๊สนะครับสีดำแล้วก็มีใยแก้วถักอีกนะครับเพื่อทนแรงดันนะข้างนอกก็ทนน้ำมันนะฮะสายนี้คำสั่งหลับไว้แทนงานเดินท่อได้เลยนะครับตัวนี้เขาเรียกสายยางอย่างดีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สายา PVC แบบนี้นะไม่ใช่สายพลาสติกนี่แบบพลาสติกนะฮะอันนี้เราอย่างดีให้เลยครับเดินด้านหน้าเดินด้วยความสวยงามเลยครับ เรียงเลยครับเดินเรียงความสวยงามนะครับเดินเลียงความสวยงามนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสสี่หัวเตานะครับก็ลูกค้าก็ขอเป็นเบ้าอลูมิเนียมนะครับเพื่อจะเบามือสําหรับไวร้อนนะครับลูกค้าขอเป็นอลูมิเนียมนะครับก็เลือกเบ้าได้นะครับคุณลูกค้าจะเอาเบ้าเหล็กเบ้าเหล็กหล่อนะครับก็ได้อันี้เป็นแผ่นกระจายความร้อนนะครับแล้วก็เตามาตรฐานนะครับของเตาสี่นะครับ S <S <an> เดี๋ยวเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับมีฝาปิดนะครับฝาปิดเราก็พอดีเลยฮะที่ดีกระเบ้าเลยครับฝาฝาปิดตาลูกศรเหมือนกันนะครับก็จะพอดีกระเบ้าเลยนะครับเห็นกระจายความร้อนก็มีประโยชน์นะครับเห็นกระจายความร้อนเนี่ยจะทําให้ประหยัดแก๊สด้วยนะครับแล้วก็ทําให้ความร้อน,นขึ้นมาสม่ําเสมอนะครับก็มีประโยชน์สูงอยู่นะครับก็ ฝีมืออาชีพลูกค้าฝีมืออาชีพก็ใช้กันนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราลองไฟคุณลูกค้าดูก่อนนะครับเหื่อกระจายความร้อนนะครับอ,ออกก่อนนะอ,ออกก่อนนะครับอ่เปิดไฟนะครับเป็นวาลว์โยกนะครับวาลว์โยกนี้ประโยชน์ก็คือว่าตอนนี้ปิดนะอันนี้คือปิดนะครับสังเกตง่ายนะ ใช้วาลโยกเนี่ยสังเกตง่ายอันนี้ปิดอ่าถ้าเปิดก็คือหมายความว่าดึงเข้ามาหาตัวเรานะฮะนี่เปิดแล้วนะครับเนี่ยไฟติดแล้วเนี่ยไฟสวยเลยนะครับไฟขึ้นสม่ําเสมอสวยเลยนะครับไฟขึ้นสม่ําเสมอสวยนะครับคุณลูกค้าสังเกตนะครับตัวนี้จะมีตัวปรับอากาศอย่าปิดหมดนะครับต้องเปิดให้อากาศเข้าบ้างนะครับนะถ้าถ้าแต่ถ้าเกิดเปิดมากเกินไป สังเกตไฟจะหนีลอยเลยนะลอยเลยนะครับอันนี้เปิดกว้างเกินไปนะครับเปิดกว้างเกินไปไฟจะหนีพอไฟจะหนีแล้วพบเนี่ยมันก็จะให้ความร้อนไม่เต็มที่นะครับอ่าก็จะแสบตานะครับทําให้แก๊สทาแก๊สออกมากเกินไปเราต้องปิดครับปิดนิดนึงอย่าให้อากาศเข้ามากเกินไปนะเขาจะดึงเข้ามานะดึงเข้ามาอยู่กับฐานเตานะครับแล้วกลับกันถ้าเกิดเราปิดหมดนะครับสังเกตเปลวแดงนะครับอันนี้ก็ทําให้หม้อดําอีกทําให้ภาชนะอดดา เพราะฉะนั้นเอาสมดุลมาครับให้มันพอดีพอดีครับอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ให้ความร้อนสูงนะครับบางคนก็ใชุ้งลอกอย่างเดียวแล้วแต่ลูกค้านะครับอยู่ทุกตัวนะครับนี่ครับไฟต้องเขียวๆอย่างนี้นะครับเขียวๆอย่างนี้นะนะเขียวๆก็คือการปรับอากาศนี่แหละครับดูตรงปรับอากาศนี่นะครับของการปรับอากาศอย่าให้มันไฟออก แดงนะครับถ้าแดงแล้วมันจะอ,อุณหภูมิเตาออกมามันก็ไม่ดีแล้วก็ทําให้เราต้องมาขัดภาชนะข่าเมาเยอะดาไปหมดเลยนะครับนะปับอากาศตรงนี้นะครับอันนี้เปิดนะครับดึงมาหาตัวเราสังเกตอ่ะเราสังเกตง่ายถ้าเปิดแก๊สอยู่เนี่ยมันก็จะปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้ถ้าเกิดวันไหนเรายังไม่คือหมายความว่าเปิดทางแล้วปรากฏว่าสถานะมันเปิดอยู่ก็ต้องดูนะไม่งั้นเดี๋ยวเราลืม แก๊สมันก็จะไหลทั่วไปหมดอันตรายครับเราก็ดูสังเกตง่ายเพราะว่าวาแบบนี้สังเกตด,ดีนะสังเกตง่ายนะครับนี่ครับนี่ครับก็วาเวลาวางแผ่นกระจายความร้อนน่ะกอแนะนําว่าถ้ากลัวตกใจเนาะเปิดตรงกลางก่อนแล้วก็วางแล้วค่อยมาปรับข้างนอกเอานะฮะแค่นี้ก็ใช้ได้เลยนะครับก็ใช้กันง่ายๆอย่างนี้นะครับสําหรับคุณลูกค้าดูคลิปนี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็เตาตัว,ตวนี้สามารถทาเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับเป็นขนมไข่ก็ได้นะครับเพียงแค่เปลี่ยนเบ้าเท่านั้นนะครับก็สามารถทําให้เป็นหลากหลายหรือจะตรงนี้ก็จะทําเป็นเตาทําผัดผัดทอดๆก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเอาแผ่นกระจายความร้อนออกให้เหลือไแวบบแบบนี้ก็วางกระทะทําเป็นเาตา บ้านธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คุณลูกค้าจะไปใช้ประโยชน์นะครับก็ชมคลิปนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาสั่งเราได้นะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วช่องทางของร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยค่อนข้างที่ว่าคุณลูกค้าจะได้ประโยชน์สูงก็คือว่ามีปัญหาก็โทรติดต่อผมได้เลยนะครับเบอร์นี้ก็จะเข้าที่ผมพอดีนะครับเราก็คุยกันได้นะครับแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับไม่ต้องรอ ให้ใครอนุมัติเลยนะครับของเราเนี่ยจะลักษณะว่าตอบให้คุณลูกค้าได้ทันท่วงทีเลยนะครับสนใจก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับจากร้านตลาดไทยแก๊สนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้ามากนะครับสวัสดีครับ